การ์ตูน Lovely Sakura ตอนสูตรลับหัวใจใส่เครื่องปรุงแห่งฝัน อี พี ที่ห้า อ่ะ อ้าว นี่น้ำใจไม่ว่างมางั้นเหรอ ขอโทษนะ ทั้งที่นัดกันไว้แล้ว แล้วก็อยากเจอโกสุมด้วย แต่ที่บ้านฉันดันไม่ได้บอกล่วงหน้า ปัจจุบันทันด่วนมาก ยังไงก็เจอกันวันจันทร์ที่โรงเรียนเลยนะ ฮัลโหลแซม น้ำใจไม่ว่างมานะ แล้วนี่กุลามาหรือยัง
หมอนั่นเหรอ เอ่อ ยังไงโกสุมลองโทรไปตามเขาดูดีกว่าไหม เพราะว่านี่ก็ยังไม่มาเลยอ่ะ โกสุมสนิทกับเขานี่
โอเคแซม ได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันโทรถามเขาก่อนนะ ถ้าน้ำใจก็พอเข้าใจอยู่หรอกว่ามีธุระด่วน แต่ว่ากุลาทำไมกันนะ ก็รับปากแล้วนี่ อ่า กุลาจ๊ะ วันนี้วันเสาร์นะ กุลาลืมอะไรหรือเปล่า พวกเรามีนัดทำอาหารกันที่บ้านแซม อ่า เออ จริงด้วย โทษทีนะ งั้นเดี๋ยวผมจะรีบไป ผมขอตัวไปบอกคุณอาก่อน ไม่อยากให้โกสุมเห็นเลย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง รอยแผลรอยฟกช้ำนี่ เดี๋ยวพยายามใช้ผมม้าปิดไปก็แล้วกัน
ไปไกลจะใจ New vibe และ shine tonight ทุกทำไว้หัวใจไม่ใช่ go ปัญหามาเป็นภัยแต่เราจะไม่ปล่อยเธอได้ยินเสียงหัวใจไหมมันร้องแล้วไปต่อไปผ่านฝนผ่านลมที่หนาวไม่มีใครมาช่วยเราได้มือที่จับไว้จะไม่ปล่อย We got the shine so bright โอ้โอ้โอ้ฝันยังรออยู่ Just move แค่เชื่อในตัวเองแม้ทางจะครุขระแต่ใจมันชัดเจน Oh yeah, let's break the game. Keep on dancing, keep on dreaming ไม่ว่าอุปสรรคจะเท่าไร เราจะก้าวไปไปไปท้องฟ้ามีไว้ให้โบยบิน Keep on dancing, keep on dreaming ไม่ว่าอุปสรรคจะเท่าไร เราจะก้าวไปไปไปท้องฟ้ามีไว้ให้โบยบิน Keep on moving, keep on living ใจกันไปตามบีทนี้ ฝันที่ไกลจะไกลกันทุกที Oh yeah, keep on dancing tonight แสงดาวบนฟ้าชวนฝัน ไม่ว่า
เอ้า โกสุม ผมดีใจนะที่ได้เจอ รู้เรื่องที่ผู้ใหญ่สองบ้านเราเขาคุยกันหรือยัง
ไหนๆก็เจอตัว ดีแล้วล่ะ ฉันจะพูดตามตรงนะ ฉันไม่โอเคกับอะไรแบบนี้ การคุมถุงชน สมัยเนี้ยมันไม่มีแล้วด้วยซ้ำ
นี่ แต่ผมเต็มใจนะ อีกอย่างผมรับรอง ผมดูแลโกสุมได้ดีกว่าไอ้ผู้ชายติ๋มๆแบบนั้นน่ะ
ฉันต้องรีบไป ขอตัวก่อน
เดี๋ยวสิโกสุม
โกสุม เป็นอะไรไหม ผมมาแล้ว
เอ้า ไอ้หน้าจืดนี่ กล้าดียังไง มาสะบัดมือข้าจากโกสุมวะ เขาเป็นคู่มั่นข้า เอ็งรู้หรือเปล่า อ่ะ ไอ้นี่น้อยแกแสบนักนะ
กุลาโอเคไหมขอบคุณมากนะทั้งที่นายเองก็กลัวเขาแต่ว่านายก็มาช่วยฉัน
ฮัลโหล อยู่แถวนี้หรือเปล่า วันก่อนทักมายืมเงินฉันนี่ วันนี้ฉันจะให้ แต่ว่าแลกกับการทำอะไรบางอย่างนะ อุ๊ย ขอโทษนะ ฉันปั่นจักรยานไปชนพวกคุณซะได้ เป็นอะไรมากไหมคะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะคุณไม่ได้ตั้งใจนี่นาพวกเราก็มัวแต่รีบด้วย
ถ้าไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะ ฉันเองก็รีบอยู่เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ เอากุลา โกสุมด้วย เกิดอะไรขึ้นหรอ มาทำอะไรกันแถวนี้น่ะ
เอ้าปินไม่มีอะไรหรอกจ้าเมื่อกี้อุบัติเหตุนิดหน่อย
เอ้า แล้วกัน ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่เป็นไรบ้านเพื่อนพวกเราอยู่แถวนี้
ถ้าถามมากฉันจะกลับนะ
แหมพี่ข้าวโพดก็น่าน้อยใจอยู่เหมือนกันนะคะพลาดทางนู้นก็เลยมาหาทางเนี้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ นึกถึงหนูก็ดีแล้ว เดี๋ยวหนูจะทำให้หายอารมณ์เสียเองนะคะ
ในที่สุดหม้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยบัวลอยไข่หวานฝีมือเราสามคน
หรือจะบอกว่าขี้มือเราสามคนดี
แซมนี่ก็พูดแบบนั้นมันจะน่ากินได้ยังไงมากุลาเดี๋ยวเราช่วยกันตักใส่ถ้วยได้ครับผมหอมมากๆเลย
เอ้าแซมทำอะไรกันอยู่เนี่ยพ่อพาแขกมาคุยงาน เอ้าคุณพ่องั้นเดี๋ยวพวกผม
โกสุม นั่นลูกกำลังทำอะไรอ่ะทำอาหารงั้นเหรอพ่อกับแม่เคยบอกแล้วไง ตาแซมลูกเพื่อนพ่อน่ะพ่อรู้จักแต่ว่าไอ้คนเนี้ยมันคือใครอย่าบอกนะที่ลูกปฏิเสธเรื่องตาข้าวโพดเพราะไอ้เนี่ย
คุณพ่อคะกุลาเป็นเพื่อนหนูมันไม่ใช่อย่างที่คุณพ่อกำลังคิดเลยอีกอย่างพวกเราแค่มาทำอาหารกันหนูก็ไม่เห็นว่ามันจะ เอ่อคุณลุงครับผมขอเสียมารยาทผมขอโทษถ้าทำให้คุณลุงไม่สบายใจผมไม่อยากให้ตัวผมเป็นต้นเหตุให้โกสุมกับคุณลุงทะเลาะกันนะครับคุณพ่อนี่คุณพ่อผลักกุลาทำไมเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะกุลากุลาเดี๋ยวก่อนกุลา
ไงกลัวจนตัวสั่นเชียวเหรอ
น่ะนี่จะจับผมมาทำไม
ก็จะคาดคั้นน่ะสิแกคิดยังไงกับโกสุม
ผมกับโกสุมเป็นแค่เพื่อนกัน
ไอ้ปากแข็งเพื่อนงั้นเหรอวะเพื่อนแบบใดวะโอ้ยไอ้นี่กัดมือข้างั้นเหรออย่าหวังเลยว่าชีวิตเองจากเนี้ยจะสงบสุข
เอ้าฉันก็ว่าโทรศัพท์มือถือฉันหายไปไหนปิ่นไปเก็บได้ที่ไหนมา
เอ่อ เมื่อเช้าตำรวจฝากให้ฉันที่หน้าโรงเรียนน่ะ
สงสัยมันคงจะหล่นตอนที่จักรยานวิ่งมาชนขอบคุณมากนะปิ่น
งานโรงเรียนงั้นเหรอ สงสัยชมรมคหกรรมต้องทำการบ้านหนักหน่อยละนะ ก็เป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนนี่นา
โกสุมจ๊ะขอโทษนะที่ฉันไม่ค่อยว่างเลยเธอดูไม่โอเค อยากพูดอะไรก็ระบายออกมานะ ไม่หรอกไม่ใช่ความผิดน้ำใจ เดี๋ยวฉันไปหามุมสงบฮิวตัวเองก่อนนะเรื่องงานชมรมสำคัญกว่า เอ้ากุลา ว่าแล้วว่าอยู่แถวเนี้ย ผมหลบมุมมานั่งฟังเพลงน่ะวันนั้นขอโทษด้วย ดูสีหน้าก็รู้แล้วว่าโกสุมยังเครียด ก็ตามนี้ล่ะจ้ะมีอยู่สองเรื่องเรื่องจับคุมถุงชนแล้วก็เรื่องที่คุณพ่ออาจจะรู้เรื่องชมรมทำอาหารน่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงโกสุมเก็บกำไลข้อเท้าอันนี้ไว้ ถึงผมจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างน้อยผมก็อยู่ข้างๆโกสุมตลอดนะ เพราะมีกุลานี่แหละฉันก็เลยสบายใจป่ะไปเข้าชมรมกันนะ มีก่อนหน้านี้อยู่ สี่ อี พี ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่ไม่เคยดูมาก่อนสามารถกดเข้าไปใน playlist ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้ได้เลย และที่สำคัญอย่าลืม Subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาด อี พี หน้าและสามารถส่งกำลังใจให้พี่ทำการ์ตูนต่อไปได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นะคะ